สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มาใกล้จะใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วคือใกล้แล้วใกล้แล้วจริงๆนะครับผมคือจะพูดว่ายังไงเดียมันจะใกล้สิ้นสุดของการ sideway แล้วนะครับผมซึ่งเอาเอาตอนนี้นะมันก็เริ่มที่จะมีการลากขึ้นลากลงอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมนะผมกาวคริปโต slash join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็สนับสนุนตาม คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ อย่าลืมนะครับผม Bitget นะครับผมมี Copy Trade ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้มีกิจกรรมพิเศษเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของช่องผมเลยนะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ผมได้โพสต์ตรงนี้ไว้แล้วนะผมก็เป็นกิจกรรมของ Bitget นะครับผมก็คือ Lucky Draw Super Airdrop นะผมตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้แจกนะแต่ว่าแจกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะผมซึ่งใช้อ่า volume ที่ top สิบของแต่ละวันนะครับผมเฮ้ยเอาพูดตรงๆเลยนะครับผมคนที่สมัครผ่านลิงก์ผมตอนเนี้ยมัน มีเพียงแค่สิบคนเองเท่านั้นเองนะเว้ยเออสิบคนเท่านั้นนะเออที่มีการเทรดนะครับผมแต่ว่าคนอื่นที่มีการอ่าสมัครไว้แล้วนะผมแต่ยังไม่ได้เทรดเนี่ยอีกเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยเอ่อถามว่าถ้ามาเทรดในเนี้ยนะผมมีโอกาสได้รับสุ่มแจกทุกวันเลยนะเว้ย แปดสิบดอลลาร์เลยนะเออ รีบสมัครกันไว้แล้วครับผมแล้วก็รีบเทรดกันเลยข้างในนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าใครที่เทรดแล้วอืม แน่นอนนะครับผมว่าได้แปดสิบดอลแบบฟรีๆอ่ะไม่เอาเหรอวะคือช่วงนี้คือแบบเต็มที่เลยอ่ะ <laughs> นะก็วิธีการสมัครการเข้าร่วมอะไรพวกนี้นะผมผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ได้ด้านบนแล้วนะครับผมโอเคก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผมเข้าเรื่องในวันนี้นะผมก็เป็น Bitcoin นะครับผม Bitcoin ในวันนี้จะเป็นอย่างไรอ้าวโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม ถ้าเราดูแบบ อ่าใกล้ใกล้ชิดกันเลยนะผมก็จะเห็นว่ามีการ ขึ้นไปเป็นเทรนแบบนี้นะผมก็คือมีการยก low ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้นะผมก็เป็นสัญญาณดีนะผมที่มันจะเปลี่ยนแปลงเทรนที่จะเป็นขาขึ้นใหญ่นั่นเองนะครับผมนะแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ชัวร์ยังไม่ confirm อะไรนะผมแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็มีเรียกว่าเส้นตรงนี้ทุบลงมานะผมเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็น double top นะครับผม double top ตรงนี้แน่นอนว่าผมบอกหลายวันแล้วนะผมว่าเอ้ยเนี่ยมันน่าจะลงมานั่นเองเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วสุดท้ายแล้วที่นี้นะครับผมมีการลงมาถึงเส้นช่วงประมาณสักหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสามอะไรเงี้ยแถวเนี้ยที่ผมบอกไว้ไม่มีผิดเลยไม่มีผิดเลยนะครับผม อันนี้ขอเคลมนิดหนึ่งโอเค สิ่งที่ผมดูเนี่ย ผมดูอะไรบ้างนะผมผมดูการแค่ว่า เส้น super trend เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น super trend เล็กเนี่ย ผมจะมองเป็นแนวรับกับแนวต้านนะครับผมที่มันจะมีการย่อหรือมีการอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเทรนนะผมอย่างเช่น มันทุบลงมาเกินเส้นนี้ปุ๊บใช่ไหมมีการเบรกขึ้นมาแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนเทรนนั่นเองนะครับผมนะก็วิธีการดู super trend ของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะผมแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมขีดไว้นะตั้งนานแล้วด้วยนะครับผมซึ่งที่ผมบอกไว้ว่ามันน่าจะออกสักประมาณสักวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยสักประมาณช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมก็น่าจะได้รู้ผลกันนะแต่ว่าทีนี้อันนี้เป็นการย่อหรือเปล่า อันนี้เราต้องรอดูต่อไปถ้าเกิดว่าไม่มีการทำ high ใหม่นะครับผมไม่มีการทำ high ใหม่ ก็แสดงว่ามันจะสิ้นสุดประมาณช่วงสัก สองหมื่น ใช่ไหมมา test แถวๆ สองหมื่น นะผมแล้วก็ร่วงลงไปเป็นอีกหนึ่ง cycle เป็นขาลงนั่นเองนะผมก็เป็น A B C C ทางเขตหรือเท่าไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่กราฟนะครับผมที่มันจะเฉลยมาแต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่มันควรที่จะไม่เกินนะผมก็คือช่วงประมาณสัก สิบเก้า เป๊ะนะครับผม สิบเก้า เป๊ะ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นต่อเนี่ย สิบเก้า เป๊ะตรงเนี้ยมันจะต้องยืนอยู่ให้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ายืนอยู่ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ก็คือกลายเป็นว่ายังต้อง sideway กันต่อไปนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมมองว่ามันน่าจะมีการแหกเส้นแถวๆนี้แน่นอนใช่ป่ะก็น่าจะใกล้กับตัวเป็น cycle ขาขึ้นนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโลกอะไรพวกนี้เนี่ยมันดีขึ้นอะไรขึ้นนะครับผมตรงนี้มันก็จะมีการพุ่งนะนั่นเอง แล้วเราดูทางด้านของ ยู เอส ดี ที นะครับผม ยู เอส ดี ที เนี่ยก็ยังเป็นทรงที่เขาเรียกว่ากลับด้านของ Bitcoin อยู่นั่นเองก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะผมก็มองมองกันไปแล้วเนี่ยน่าจะมีการล่วงลงมาเพื่อย่อแล้วก็ขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นการย่อแล้วขึ้นไปต่อ นะก็ดูทรงๆไปแล้ว Stoch ก็ยังสูง อาร์ เอส ไอ ก็สูงแสดงว่า ยู เอส ดี ที เนี่ยน่าจะร่วงในเร็วๆนี้นะผมก็อาจจะเป็นข่าวดีในช่วงต่อไปนี้ก็ได้นะผมหรือใครที่เอ้ยรอรอไม่ไหวอะไรอย่างงี้ไปกด follow อ่าพวกโปรใน Copy Trade นะครับผมของ Bitget ได้เลยนะ ลิงก์สมัครอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ตรงนี้อ่าตรงนี้สมัครได้เลยนะครับผม <laughs> แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษมากมายเลยนะครับผมที่อ่าคอยที่จะมาป้อนคุณตลอดเวลานะใครที่ยังไม่สมัครสมัครเลยนะผมผ่านลิงก์ตรงนี้แล้วก็ระวังด้วยนะผมก็คือระวังลิงก์ปลอมนะผมแต่ถ้าเกิดว่าสมัครตรงนี้ลิงก์จริงแน่นอนนะครับผมผมเอาหัวเป็นประกันเลยตรงนี้ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะผมจิ้มไปแล้วเนี่ยเป็นลิงก์จริงเสมอนะครับผมผมไม่เคยเอาลิงก์ปลอมมาสอดแทรกแน่นอนนะครับผมเป็นเพียงแค่ย่อลิงก์ bit dot l y เท่านั้นเฉยๆนะถ้าเกิดว่าเห็น ลิงก์แปลกๆนะครับผมโอเคป่ะเคลียร์นะวันนี้เรามาดู บี เอ็น บี กันบ้างนะผมหลังจากที่มีการเขาเรียกว่ามีการแฮ็กของ chain เกิดขึ้นนะผมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยคือการระงับทุกธุรกรรมนะครับผมใน chain เลยนะเพื่อจัดการปัญหาซึ่งทำได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยทันทีเลยนะครับผมก็เป็นเรื่องดีของความเป็น Centralized อะเนาะ <laughs> แต่ว่าทุกอย่างนี้มันยังอยู่บนบล็อกเชนนะครับผมคือคือจริงๆเนี่ย บล็อกเชนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น Decentralized เสมอไปนะครับผม คือบางครั้งเนี่ยมันมีความเป็นข้อดีของ Centralized บ้างข้อเสียของ Decentralized บ้างอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีข้อดีของ Decentralized อะไรเงี้ยก็เอามาผสมผสมกันนะครับผมก็อยู่ที่ว่ามันแบบจะเป็นแง่ไหนนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการทำธุรกรรมอะไรพวกนี้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นการเงินเสมอไปนะเอาจริงเนี่ยสมัยนี้คือแบบพูดถึงเรื่องของการเงินเรื่องของบล็อกเชนตลอดเลยนะครับผมไม่พูดถึงเรื่องของการแบบซื้อขายพวก เอ็น เอฟ ที เยอะเท่าไหร่นะ เอ็น เอฟ ที ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยังเป็นการเก็งกำไรอยู่นะผมก็ไม่ต่างอะไรกับการซื้อเหรียญถือว่าเออมันก็ต้องรอให้เทคโนโลยีเนี่ยมันเจริญงอกงามก่อนนะครับผมอ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเมื่อวันซืนปะหรือเมื่อวานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะอ่าโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีการเทเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเรื่องของของกราฟเทคนิคเนี่ยมันมันเทอยู่แล้วอะ ก็เลยแบบไม่ได้ มีข่าวอะไรแบบค่อนข้างที่จะทำร้ายมันนะผมก็คือเอาว่าว่ากันง่ายๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ข่าวร้ายแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไร ทำให้เชนพังไปเลยเหมือนลูน่าอะไรประมาณนี้นะผมก็คือมันยังไม่มีเทคนิคอะไรที่มันจะทำให้เหรียญราคาเหรียญเนี่ยมันร่วงลงไปนะครับผมนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคือช่วงประมาณเส้นนี้ถูกป่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยสองเส้นเนี้ยมันจะเทอยู่แล้วแต่ว่าพอเมื่อเมื่อเกิดเรื่องขึ้นมานะผมมันก็กลายเป็นว่าคนเทเยอะกว่าเดิมแต่ว่าทีนี้ไม่เกินเส้นนี้นะครับผมไม่เกินเส้นที่เป็น super trend ใช่ป่ะช่วงประมาณสองเจ็ดเจ็ดถูกไหม เออผนวกกับว่าไอเนี่ยมันสองขยักแล้วอ่ะมันต้องร่วงอยู่แล้วอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยไอนี่มันอาจจะแบบ เอ้ยมันผสมลงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเอาเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือตรงเนี้ยมันก็เป็นการเรื่อง เทอยู่แล้วแต่ว่าคนยังไม่ค่อยกล้าซื้อเท่าไหร่นะผมดูทรงไปแล้วเนี่ย คนที่กล้าซื้อเนี่ยตอนนี้นะผมก็น่าจะไปมารับอยู่แถวๆเนี้ยแถวเนี้ยเลยใช่ไหมก็ช่วงประมาณสักเท่าไหร่สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดแปดอะไรเนี้ยนะผมก็ค่อยๆรับมาแต่ว่าดูทรงไปแล้วเนี่ยมันน่าจะลงมาอีกหน่อยนึงนิดนึงนะผมก็ดูช่วงประมาณสักสองหกหกดีกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันตัดลงมาปุ๊บฮะมันก็ยังต้องรอให้ความข่าวอะไรพวกนี้มันจางหายไปก่อนนะครับผมนะถึงจะรอมาเก็บตรงนี้ได้เนาะโอเคเรามาดูครับกันบ้างนะผมช่วงนี้คือแบบ <laughs> ยังไงวะ <laughs> Sideway ไม่น่าเกลียดมากเลยนะ คือ sideway กันเป็นบาร์โค้ดเลยเนี่ยห้าสิบบาท ใช่ไหมแสดงว่าเอ่อถ้าผมมองว่าห้าสิบบาทนี้มันโอเคไหมผมว่าโอเคนะ คือมันกลายเป็นบาร์โค้ดเลยตรงเนี้ย ยึกยักยึกยักเลยนะผม sideway เป็นบาร์โค้ดซึ่ง ถ้าถามว่าอยากจะเก็บไหม เก็บไว้ก็ดีนะเออเพราะว่าถ้าเกิดเก็งกำไรใช่ป่ะเก็บไว้ก็ดีไว้รอแบบ bull run อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบพุ่งขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็มองมองกันไปแล้วเนี่ยถ้าดูทรงไปแล้วเนี่ยคนไม่ค่อยอยากจะ ให้มันร่วงเท่าไหร่เลยนะประกอบกับว่า Market Cap เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าดูภาพรวมณเวลานี้นะผมก็จะสะท้อนได้ว่าเอ้ยคนเนี่ย มันเริ่มที่จะมาเก็บกันนะผมเอาไอ้กด delete ดิเออนี่นะผมก็ คนจะเริ่มเก็บกันแล้วเออดูทรงๆไปแล้วนะผมก็คือ ไอ้การที่มัน sideway นานๆเข้าอย่างนี้นะผมโอกาสที่มันจะเด้งกลับขึ้นไปมันก็มีสูงอยู่นะครับผมแล้วก็ประกอบกับว่าทุกอย่างของ indicator เนี่ยมันลดลงมาต่ำลงนะผมก็สามารถต่ำลงได้อีกหรือเปล่าก็ก็ก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าทีเนี้ยเจ้ามันจะให้ลงหรือเปล่า เพราะว่าราคาห้าสิบบาทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลสำหรับอ่า KUB Coin แล้วนะครับผมก็คือเดิมเนี่ยมันเปิดมาที่สามสิบบาทถูกป่ะสามสิบห้าบาทแต่แถวนี้นะผมก็มีการล่วงลงมาอะไรเงี้ยก็โอ้ยใครจะไปรู้ว่ามันขึ้นไปถึงห้าร้อยบาทได้เลยแป๊บเดียว <laughs> นะก็ถามว่ามันจะเป็นเหรียญตายไหมคำตอบก็คือไม่ใช่เหรียญตายแน่นอนนะผมเพราะว่า อ่า KUB Exchange นะครับผม Bitkub เองเนี่ยเขาก็มีทุนค่อนข้างเยี่ยหนาอยู่นะครับผมแม้แต่ เว็บสีม่วงเขาไปทำก็ไปทำเป็นโบรกเกอร์นะครับผมโบรกเกอร์เนี่ยถามว่าโบรกเกอร์ต่างยังไงกับ Exchange นะครับผมคือโบรกเกอร์เนี่ยเขาส่งคำสั่งซื้อไปอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปซื้อในอ่าในเว็บม่วงตรงนั้นนะครับผมคุณไม่ได้ของเออถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อของเอามาเก็บไว้ของตัวเองเนี่ยคุณต้องไปใช้พวก Bitkub พวก เอ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือนี่เลยนะครับผม Bitget นะครับผม Bitget มีธรรมเนียมค่าธรรมเนียมฟรีด้วยณตอนนี้นะครับผมคือสีม่วงเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยนะผมเขามีใบอนุญาตอยู่แล้วจากกลตใช่ป่ะไม่แน่ว่าเขาอาจจะเปิด future ในไทยเป็นที่แรกและที่เดียวก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของอ่าคริปโตอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะผมเพราะว่าเขาเนี่ยก็คนถือหุ้นก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหม <laughs> อ่ะก็เอาเป็นว่านะผมระวังไว้ด้วยแล้วกันนะผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ซื้อของเก็บไว้นะครับผมอ่าไม่แนะนำให้ให้ใช้สีม่วงตรงนั้นนะครับผมโอเคป่ะเออเข้าใจนะเคลียร์โอเคก็สรุปกันง่ายๆเลยนะผมช่วงนี้ก็คือใกล้ที่จะมีการแสดงความเป็นเทรนด์แล้วเออเพราะว่าการ sideway เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินเวลานานพอสมควรนะครับผมแล้วก็ประกอบกับว่าข่าวอะไรพวกนี้นะผมทิศทางของทางเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้นะผมผมมองว่าไอ้เจ้าอ่าเฟดนะครับผมทางเฟดเองเนี่ยก็เริ่มผ่อนปลนลงแล้วเออ ซึ่งไม่ค่อยที่จะขึ้นอะไรเท่าไหร่นะผมก็มีสัญญาณของความเป็น bull run อยู่พอสมควรชัดเจนอยู่นะผมก็อาจจะเป็นการ พุ่งขึ้น เล็กน้อยนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่แบบรุนแรงเหมือน bull run ที่ผ่านมานะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับผมว่าหรือหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับผมก็คือว่าร่วงก็คือร่วงชิบหายเลยนะครับผมนะก็มันมีอยู่สองกรณีกราฟอะเนาะแต่ว่าคราวนี้มันอยู่ที่ข่าวของเฟดเองนะครับผมว่าจะกำหนดทิศทางเศรษฐกิจเนี่ย ไปทิศทางไหนกันแน่นะครับผมนะก็เรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการพิจารณาว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนตัวลงเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยคนเขาจะเริ่มเข้ามาสู่ตรงนี้กันนั่นเองนะครับผมโอเคก็รอดูกันต่อไปนะผมสำหรับคนที่ไม่อยากเดาทิศทางหรืออะไรพวกนี้นะผมอ่าเข้าไปใช้งานใน Bitget ได้เลยนะครับผมมี Copy Trade นะครับผมแล้วตอนนี้มีกิจกรรมแจก AirDrop แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐทุกวันเลยนะครับผมนะ ยู เอส ดี ที อะนะอืมก็เข้าไปสมัครแล้วก็ไปใช้งานกันได้นะครับผมนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือดีกว่าแอปสีม่วงแน่นอน <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้นะผมคุณซื้อแล้วคุณได้ของไม่ใช่คุณซื้อแล้วคุณไม่ได้ของนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะผมในพรุ่งนี้ละกันนะจะเป็นสกู๊ปพิเศษเลยละกันว่าเอ้ยไอแอปสีม่วงเนี่ยมันยังไงกันแน่นะเดี๋ยวผมขอไปลองเล่นดูก่อนนะครับผมก็คุยคุยกันเยอะแล้วเออไม่ได้ด่าอะไรเขานะแต่ว่าเราต้องวิจารณ์อย่างที่ว่าเอ้ยเราเป็นผู้บริโภคอะเนาะเราก็ต้องรู้บ้างเลยว่าเขามีอะไรอะไรยังไงถูกปะเออไม่ใช่ว่าพูดถึงปุ๊บ เอ อาร์ เอ อาร์ เอ้ยเฮียแม่งหมิ่นประมาทกูว่ะฟ้องแม่งเลยอย่างเงี้ยแม่งทุเรศ เนาะไอ้พวกคนแบบเนี้ยแม่งไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่นะก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้กำไรทุกคนนะครับผมจุ๊บๆ